สวัสดีครับ พบกับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับ สามารถสแกน QR Code มาได้นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0819233750 นะครับ ID Line ก็ 0819233750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ชอบพระองค์ไหนรายการใดนะครับ สามารถแคปหน้าจอส่งมาทางไลน์ได้นะครับ ครับเดี๋ยวมาชมพระกันนะครับ องค์แรกนะครับ จะเป็นพระสมเด็จเขาเรียกอะไร พิมพ์จัมโบ้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนิดนึงฮะ ลืมปรับไฟซะ พิมพ์จัมโบ้นะครับ อันนี้ตีไปทางหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์3ชั้นนะครับ นี่นะครับ อันนี้สภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีผิวเปิดตรงนี้เล็กน้อยนะครับด้านข้างนะฮะ นี่ครับ พิมพ์จัมโบ้นะครับ ของหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ สร้างประมาณ 2,500 นะครับ นี่นะ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่300 บาทนะครับ หลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ ประมาณปี 2500 นะครับ พิมพ์จัมโบ้3ชั้นนะครับ องค์ต่อมานี่นะครับ จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์3ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมซูมอีกสักนิดนึงนะ พิมพ์3ชั้นวัดปราสาทบุญญาวาสปี 06 นะครับ อันนี้สภาพ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะครับ ประมาณ 90% เลยนะครับนี่นะจะมี ตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่หักนะครับ อันนี้จะน่าจะเป็นรอยแบบ ไม่ติดพิมพ์ตั้งแต่ทีแรกเลยนะครับ นี่นะมีเนื้อเหมือนจะ แหว่งๆออกไปนะฮะเดี๋ยวผมส่องลองนี่ฮะ นี่ครับเนื้อหา ผสมมวลสารเก่า ของวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่250 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับ250 บาทนะครับ เป็นพิมพ์3ชั้นวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ปี 06 นะครับนี่ครับ องค์ต่อมานี่จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์พระประธานในอุโบสถนะครับ หลวงพ่อเชื้อวัดพานสูงนะครับ บางซื่อกรุงเทพนะครับ นี่ครับ นี่ก็ผสมมวลสารเก่าวัดบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับ เมื่อ คราวเปิดกุปี 2500 นะครับนี่ครับพิมพ์ พระประธานนะครับ ด้านหลังจะเป็นลายเป็นชื่อของหลวงพ่อนะครับ นี่นะฮะ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับตรงนี้นะครับ เป็นของหลวงพ่อเชื้อนะครับวัดสะพานสูงนะครับบางซื่อนะครับ องค์ต่อมานี่เป็นสมเด็จหลังยันนะครับ วัด เดี๋ยวนะฮะผมจะออกชื่อไม่ถูกนะครับวัดกระชาขาวนะครับวัดกระชาขาวนะ สมุทรสาครนะครับ นี่ครับด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะครับ นี่ องค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับ วัดกระชาขาวนะครับเป็นสมเด็จหลังยันนะครับนั่งบัวนะครับ200 บาทนะครับ องค์ต่อมานี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์เกตชัยโยนะครับอันนี้ผมยังหาที่ไม่เจอนะครับ เดี๋ยวต้องตะแคงอย่างนี้นะครับเป็นพระเนื้อขาวนะครับ จะสะท้อนแสงนะ นี่ อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นพระของวัดเกตหรือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับ แต่ว่าเนื้อหาแน่นๆเลยนะครับ ผมจะลงกล้องให้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวกล้องอีกตัวนึงนะจะแจ่มกัน นี่ครับ สมเด็จพิมพ์เกต พิมพ์วัดเกตชโยนะครับองค์นี้ผมไม่ทราบที่นะครับ ผมเปิดไปที่300 บาทนะครับเพราะว่าเอาใส่แบบเนื้อหาเก่านะครับ เนื้อหานึกเลยนะ ครับ องค์ต่อมานี้จะเป็น พิมพ์พระสังกัจจายนะครับวัดเกาะลอยนะครับ นี่นะครับวัดเกาะลอยนะครับ หลวงพ่อทิม วัดละหารไร่มาปลุกเสกนะครับองค์นี้นะครับวัดเกาะลอยนะครับ องค์นี้ผมเอา200 บาทนะครับนี่นะครับ พระสังกัจจายวัดเกาะลอยนะครับ200 บาทนะครับ รวมส่งนะครับไม่มีเก็บเพิ่มเลยนะครับ ครับสภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์นี้เป็นของ เป็นล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับเป็นเนื้อดินนะครับเป็นของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับ เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับ เป็นพิมพ์นิยมด้วยนะครับ พิมพ์ขี่ไก่นะฮะ ของหลวงพ่อสุพจน์นี้เขาจะ อุดด้วยผงพุทธคุณนะครับแล้วก็ ลงรักนะครับ ผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ เป็นล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ ของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับ อุดด้วยผงพุทธคุณนะครับ ผงที่ท่านทำสมเด็จนะฮะ เดี๋ยวนะผมจะลงใหม่นะนี่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อดินนะ องค์นี้เปิดไว้ที่350 บาทนะครับตรงนี้นะครับ เปิดตามสภาพนะครับถ้าสวยๆคันนี้ก็ราคา 400-500 นะครับ นี่นะ นี่มีกระเทาะตรงนี้นะครับ350 บาทนะครับ เป็นล้อพิมพ์หลวงพ่อปานครับของหลวงพ่อสุพจน์วัดสุทัศน์นะครับด้านบนนี้อุดผงพุทธคุณนะครับ องค์ต่อมานี้เป็นพระลีลาเนื้อดินข้างยันนะครับ อันนี้จะเป็นของ หลวงพ่ออ่ำนะครับ หลวงพ่ออ่ำวัดชีพระขาวสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับ นี่ข้างยันนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับองค์นี้เปิดไว้ที่200 บาทนะครับองค์นี้นะครับ ลีลาข้างยันนะครับหลวงพ่ออ่ำวัดชีพระขาวนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะครับ องค์ต่อมานี่เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับ ข้อมูลชี้ไปทางหลวงปู่ภูนะครับ นะ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่ ไม่รู้อะไรติดมือแล้ว ไม่ออกก็ได้ ครับ เป็นพิมพ์อุ้มบาทนะครับข้อมูลชี้ไปทางหลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับ จะลงกล้องให้นะครับ นี่ครับ คล้ายๆว่าผมจะมีพิมพ์นี้นะอยู่2องค์นะ แต่ว่าผมไม่รู้เอาไปไว้ตรงไหนซะแล้วนะฮะ พระมีเยอะมากเลยนะครับ <laughs> องค์นี้ผมเปิดที่350 บาทแล้วกันนะครับกำไรสัก100 นึงฮะ 350 บาทนะครับเผื่อพี่ๆน่าจะชอบนะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ปูนะครับพิมพ์อุ้มบาทนะครับ องค์สุดท้ายนี่จะเป็นพระคะแนนแขนกลมวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ อันนี้ก็สภาพสมบูรณ์นะครับไม่มีหักซ่อมนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์แขนกลมนะครับวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ไม่มีหักซ่อมนะครับตรงนี้นะ ผสมมวลสารเก่าของ วัดบางขุนพรหมปี 2500 นะครับ เปิดไว้ที่200 บาทถ้วนนะครับเอา200 บาทถ้วนนะครับ ตรงนี้นะครับคะแนนแขนกลมวัดปราสาทบุญญาวาสปี 06 นะครับ ครับ200 บาทครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องเลยนะครับช่องพระสมเด็จเกจิอาจารย์นะครับ ช่องทางการติดต่อช่องนะครับโทรมาที่เบอร์ 0819923750 นะครับ ID Line ก็ 0819923750 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ